ขอเจริญพร ญาติโยมทุกท่านนะ วันนี้ ก็พาทุกท่านมาดูฝนตกอีกแล้วนะ เมื่อวานก็ตก วันนี้วันที่ 8 เมื่อวาน ก็เวลาประมาณสักบ่ายโมงกว่าๆก็ตก วันนี้ก็ยิ่งตกหนักกว่าเมื่อวานนะ เสียงอาจจะไม่ได้ยิน แต่ให้ดูบรรยากาศ ในช่วงที่น้ำ ฝนไหลลงมา ไม่มีลมนะ มีแต่น้ำฝน ให้ดูเรียกว่าเป็นธรรมะ มีเหตุ ย่อมมี ผลนะ คนก็เช่นกันนะ น้ำฝนที่ตกลงมาย่อมมีเหตุ ยิ่งจะเข้าสู่ช่วงต้นหนาวนะ ฝนก็จะมาทำให้อากาศ หรือชั้นบรรยากาศนั้นได้เย็นขึ้น ฝนก็เลยตกมาอยู่บ่อยๆวันนี้ตกแรงนะตกหนัก น้ำก็เริ่ม ที่จะไหลเข้ามา หน้าสำนักงานเหมือนเดิมนะ บ้านใกล้หมดฝนแล้วก็จะเทพื้นยกสูงขึ้นอีกหน่อยหนึ่ง ก็เริ่มจะท่วมแล้ว นี่ก็เป็นป้าย ประชาสัมพันธ์งาน ฝังลูกนิมิตก็ยังเหลืออยู่ ส่วนหนึ่ง ก็รอให้ ลมหนาว พัดผ่านไปก่อนแล้วจะไปติดเพราะว่าอาจจะไปติดช่วงนี้อาจจะ โดนลมพัด เสียหายได้ วันนี้ช่างมาทาสี ก็ได้ติดตั้งนั่งร้านขึ้นไปได้สูงสุดถึงยอดช่อฟ้าแล้ว พอดีพักเที่ยง ได้สักพักหนึ่ง ฝนก็ตกลงมาพอดี ก็เลยต้องหยุด เพราะว่าฝนเป็นอุปสรรค ทำให้ไม้ลื่นบ้างเหล็กลื่นบ้างได้รับอันตรายก็หยุดไป แต่พรุ่งนี้ถ้าแดดออกดีๆก็จะมาเข้าหน้างานเหมือนเดิม ก็จะคอยอัปเดตถ่ายให้ทุกท่านได้รับชมเป็นระยะระยะไป ก็จะทาสีทับหลังนะ แล้วก็ชายน้ำทับหลังก็จะเป็นสีขาวชายน้ำแล้วก็หลังไม่ราคา หลังลายให้สีสดใสขึ้น แล้วก็ตามผนังตามเสาก็เริ่มเบาลงแล้วนะระยะหลังๆมานี้เวลาฝนตกน้ำก็จะไหลไม่ทัน เพราะว่าน้ำที่ทุ่งนาก็ยังไม่ลดนะเวลาฝนตกน้ำก็จะดันในร่องน้ำน้ำก็จะไหลช้าไหลลงสู่ท้องไอ้ทุ่งนาช้ากว่าปกติทำให้น้ำท่วมล้นเข้ามาใต้กุฏิ เพราะว่าพื้นที่ก็จะของกุฏินั้นก็จะพอดีกับระดับน้ำในทุ่งนานะ น้ำก็จะดันขึ้นมาทำให้น้ำขังอยู่ใต้บริเวณใต้ถุนกุฏินะ นี่ก็ให้ทุกท่านได้ดูบรรยากาศ ในช่วงฝนตก ให้ดูเป็นธรรมะนะ ธรรมชาติ พิจารณาเห็นสัจธรรมนะ คือเรื่องจริงความจริงนะ สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะนะ เราพิจารณา ไม่เฉพาะลมหายใจเข้าออกนะ สิ่งที่เรามองเห็นอยู่ ในการปฏิบัติ ในการทำงานทุกสิ่งอย่างของเราก็เหมือนกัน ให้พิจารณาทุกขณะที่เราลงมือปฏิบัติ การยืนการเดินแต่ละก้าว แล้วก็มีสติกำหนดรู้ก้าวซ้ายก้าวขวานะ ก็รู้เท่าทันขณะปัจจุบันขณะ อย่าให้สติหลงล่องลอยไปนะ การพิจารณาธรรมชาติก็เหมือนกันนะ ธรรมชาติกับธรรมะ ให้เราพิจารณาได้เห็นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ตั้งอยู่ แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเป็นปกตินะ มีฝนตก มีแดดออก มีหนาว มีร้อนนะ เราก็พิจารณารู้เท่าทันสภาวะ สภาวะที่เกิดขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นสภาวะธรรมก็ดี สภาวะ หรือสภาพอากาศที่เกิดขึ้นก็ตาม เราก็จะได้รู้เท่าทัน อันนี้ก็เป็นน้ำนะ ก็เรียกว่าอยู่ที่หน้าสำนักงาน มันก็จะ พอฝนตกก็จะเข้ามาขังอยู่อย่างนี้ เดี๋ยวก็จะได้ทำการปรับปรุงเทพื้นนะ ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง สำหรับคลิปนี้นะ การเผยแผ่ประชาสัมพันธ์นะ เป็นช่องการสื่อสารให้เราได้เห็นนะ กับความจริงสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะนะ แล้วตอนนี้ก็ฝนก็หยุดแล้วนะ บรรยากาศก็เริ่มสว่างขึ้นนะ เรามักจะได้ยินคำว่าฟ้าหลังฝนนะย่อมสดใสเสมอ ฉันใดก็ฉันนั้นปัญหาอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้น ถ้าเราสามารถผ่านพ้นไปได้ชีวิตของเราก็จะมีความสุข มีความเจริญ ก็ขออนุโมทนาทุกท่านนะที่เข้ามา รับชมขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความเจริญ ทุกท่านทุกคนขออนุโมทนา